สวัสดีครับ พบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งสภาพดีๆนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยคัน หรือว่าสภาพน้องๆป้ายแดงมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Nissan Tiida นะครับ ปี สองพันสิบ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ปีสุดท้ายตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก G Minor Change นะครับ ราคาที่ผมขาย หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวเราไปชมความสวยกันเดี๋ยวครับว่าสวยขนาดไหน
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ลูกค้าที่กำลังหารถเก๋งสักคันไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับไม่ผิดหวังเลยสวยมากนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ คันนี้เป็น Nissan Tiida นะครับ ปี สองพันสิบ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดหก G นะครับ Minor Change Minor Change ก็จะได้ไมล์ขาวนะครับ แล้วก็ได้ Airbag คู่ เอ บี เอส ภายในเป็น แอร์ดิจิตอลนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชัน สีสันเต็มนะครับ สวยมาก สี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เงาทั้งคัน ราคาที่ขายนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทเท่านั้น แม็กยางของใหม่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกๆเลย แม็กสวยๆ ไม่มีรอยนะครับ ให้ดูความสวย ภาษี หกแปด นะครับ รถพร้อมใช้งาน จัดทรงให้หมดแล้วหล่อๆเลยคันนี้ ไฟหน้านะครับ ใสๆเลย ขัดเคลือบให้หมดแล้ว ไฟตัดหมอก ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวออกหู ภาษี หกแปด มิยอนะครับ เดี๋ยวมาชมภายใน ภายในคันนี้ได้เป็นสีครีมนะครับ สวยมากนะครับ บอกเลย สภาพน้องๆรถใหม่เลยนะครับ สวยกริบ เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอลนะครับ แอร์แบ็คคู่ แผงประตูสวยหมด มาดูเบาะแถวสองนะครับ เบาะแถวสองเช่นเดียวกันนะครับ สวยมาก นี่นะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ หรือแตกลายงาเลย ให้ดูความสวยนะครับ ได้เป็นสีครีม เดี๋ยวมาดูส่วนของท้ายรถนะครับ นี่นะครับ ท้ายรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดิมๆเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งขวานะครับ อันนี้เม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดเลยนะครับ ลอนเดิมสวยมากนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ลอนเดิม รางน้ำเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับ อันนี้เป็นถาดเดิมนะครับ ทีด้า ไม่มีสกปรกนะครับ คราบสกปรกไม่มีเลย นี่นะครับ ตัวถังสวยมากนะครับ เดิมๆ ไม่มีเจาะ ไม่มีรูแก๊สนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ จะมีสีขอบแดงกับขอบน้ำเงินนะครับ แม่แรงอยู่ครบ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดกุญแจสตาร์ทรถนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับ กว่ากิโลวิ่งน้อยมากนะครับคันนี้ จอไมล์เป็นสีขาว รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลย นี่นะครับ มีแต่ไฟคาด belt โชว์นะครับ ถ้าคาด belt ไปไฟก็จะไม่มี สวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันใช้งานได้ครบนะครับ เดี๋ยวผมกดเปิดวิทยุ นี่นะครับ ปรับอะไรได้หมดเลยนะครับ ปิด แล้วก็มาดูระบบแอร์ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ออโต้ ใช้งานได้ครบสวยหมดนะครับ สภาพบอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ คอนโซล เบาะนะครับ ที่พักแขน ไม่มีอะไรชำรุดหรือเสียหายเลยนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ book service นะครับ อยู่ในนี้ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ตอนนี้ฝนตกก็อาจจะมีเสียงฝนนิดนึง ฝั่งคนขับนะครับ ใช้งานได้หมด เซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้ได้ครบ ปรับพับไฟฟ้าใช้ได้หมดเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คานหน้าเดิมหมดนะครับ อันนี้เป็นแก้มเดิมน็อตไม่มีขยับเลย คานเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับ ฝั่งซ้ายมือผมนะครับน็อตไม่เคยแกะแผ่นเพจเดิมนะครับ เครื่องพันหกเดินนิ่งๆ นี่นะครับ ไม่มีควันไม่มีไอ อ่า ฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยๆเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Nissan Tiida นะครับ ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นตัวท็อปสุด หนึ่งจุดหก จี Minor Change นะครับ ราคาที่ขาย หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ดูรถพระรามสองกทม ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ ฝากกดติดตามช่องอรุณรถบ้านด้วยนะครับ รถสวยราคาถูกสภาพดีนะครับ